I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ปากเสียพอเมอร์สันเชื่อว่าลิเวอร์พูลครับนั้นหมดโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าแล้วแม้ว่าการแข่งขันนั้นจะยังไม่เริ่มต้นขึ้นด้วยซ้ำการที่พวกเขาฝากผีฝากไข้เอาไว้ที่ดาร์วินนูเยสที่มึงย้ายเข้ามาด้วยค่าตัวที่แสนแพง และหวังว่าเขาจะเป็นเหมือนกับลุยส์ ดิอาซที่ย้ายเข้ามาและลงเล่นได้ในทันทีแต่แบบนั้นผมคิดว่ามันจะเป็นการกดดันใส่ผู้เล่นเสียมากกว่าเพราะผมคิดว่าเรื่องแบบนี้การย้ายมาเล่นและเล่นได้เลยนั้นมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากๆเมื่อคุณต้องแข่งขันกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นทีมพัฒนาแบบไม่หยุดยั้งและผมคิดว่าฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้พวกเขาน่าจะหลุดออกจากตำแหน่งท้าชิงแชมป์ได้เลยล่ะครับ เพราะว่าคุณเริ่มต้นฤดูกาลแบบช้าๆและค่อยๆปรับแผนการเล่นของผู้เล่นไปเรื่อยๆทีมอย่างซิตี้ไม่ปล่อยโอกาสรอคุณได้มากขนาดนั้นหรอกดังนั้นมันจึงน่าสนใจที่จะเห็นได้ชัดว่าทีมลิเวอร์พูลนั้นณตอนนี้จะรับมือได้อย่างไรถ้าหากไม่มีซาดิโอมาเน่ นักเตะคนสำคัญของพวกเขานะฮะ ก็เรียกได้ว่าโอ้โห confirm หิวแสงกันจริงๆนะฮะปากเสียตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นฤดูกาลเลยนะฮะสำหรับพอลเมอร์สันนะฮะ ซินคลาโทษเจอร์เก้นคล็อปรั้งมาเน่ไม่ได้เพราะเคยดูถูกบอลแอฟริกัน เทเวอร์ซินคลาครับอดีตแข้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาเทกระจาดใส่เจอร์เก้นคล็อปนะครับว่าเป็นตัวการสำคัญเลยที่ทำให้ซาดิโอมาเน่ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิก เพราะกุนซือชาวเยอรมันนะครับเคยออกมาให้สัมภาษณ์ด้อยค่าฟุตบอลรายการแอฟริกันคัพออฟเนชั่นซึ่งมันส่งผลกระทบต่อจิตใจของมาเน่โดยตรงเนื่องจากแนวรุกรายนี้รักและเคารพบ้านเกิดของเขาและทวีปแอฟริกาของเขาเป็นอย่างมาก เจอร์เก้นคล็อปนะครับเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์แมตช์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นในเดือนพฤศจิกายนปีก่อนโดยถูกสื่อเอาไปตีความว่าเขาดูถูกฟุตบอลทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้ว่าเป็นฟุตบอลรายการเล็กๆจนโดนสื่อแอฟริกันโจมตีอย่างหนักแต่เจอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมาชี้แจงไปแล้ว โดยล่าสุดนะครับเป็นเทรเวอร์ซินคาซึ่งก็ได้โยงประเด็นนี้เข้ากันอีกครั้งโดยระบุว่ามาเน่ย้ายทีมก็เพราะคำพูดของเจอร์เก้นคล็อปที่พูดดูถูกรายการแอฟริกันคัพออฟเนชั่นซึ่งมาเน่พาทีมชาติเซเนกัลของเขาคว้าแชมป์มาครอบครองได้อย่างยิ่งใหญ่ การย้ายทีมของซาดิโอมาเน่เป็นที่ยอมรับในระดับสากลแล้วตอนนี้เขาออกจากสโมสรลิเวอร์พูลในฐานะตำนานของสโมสรแล้วแต่ผมก็ยังได้ยินแฟนๆและอดีตผู้เล่นบางคนพูดว่า ฉันไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงย้ายออกไป บอกฉันทีว่าทำไมเขาถึงย้าย อันดับแรกนะครับผมไม่คิดว่าเขาเคยได้รับการยกย่องและชื่นชมในสโมสรอย่างที่เวอร์กิล ฟานไดค์หรือโมฮาเหม็ดซาลาห์ได้รับอันดับที่2ก็คือความจริงที่ว่าลิเวอร์พูลปล่อยให้สัญญาของมาเน่เหลือจนถึงปีสุดท้าย แล้วนั่นก็แสดงเห็นว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรกับมาเน่อันที่3ผมคิดว่ามันคือสิ่งสำคัญที่เจอร์เก้นคล็อปสูญเสียมาเน่ไปจากเมื่อครั้งที่แล้วที่เจอร์เก้นคล็อปออกมาพูดเชิงดูถูกการแข่งขันแอฟริกันคัพออฟเนชั่นซึ่งผู้จัดการทีมชาติเซเนกัลอย่าง อาลีอูซิเซ่ต้องออกมาปกป้องฟุตบอลรายการนี้มาเน่เป็นคนมีหลักการคุณเคยเห็นเขาสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนและอีกมากมายในเมืองบ้านเกิดของเขาที่เซเนกัลและด้วยเหตุผลนี้เองผมจึงได้สัมผัสถึงความคิดของซาดิโอมาเน่ว่าเขาคงคิดว่าคุณรู้อะไรไหมผมจะย้ายทีมผมจะย้ายออกจากสโมสรเขามีช่วงเวลาที่ดีเขาเป็นตำนานของสโมสร แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะเล่นต่อไปได้หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้น ก็เอามาโยงกันซะอย่างนี้นะฮะโอ้โห มาเน่ตั้งเป้าคว้าทุกแชมป์กับพี่เสือใต้ไบเยิร์นมิวนิก ซาดิโอมาเน่นะครับกองหน้าคนใหม่พรเดชของไบเยิร์นมิวนิกโฟกัสไปที่การคว้าแชมป์ทุกรายการกับสโมสรหลังจากที่ชวดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วกับลิเวอร์พูล ยักษ์ใหญ่ของเยอรมันนะครับจากการเซ็นสัญญาดาวเตะในวัย 30 ปีด้วยค่าตัว 35.1 ล้านปอนด์เมื่อช่วงต้นสัปดาห์นี้หลังจากที่เขาแจ้งกับลิเวอร์พูลว่าถึงความปรารถนาที่จะหาความท้าทายใหม่ๆในช่วงสมัยนี้ ทีมของเจอร์เก้นคล็อปนะครับช่วยคว้า 4 แชมป์ในฤดูกาลที่แล้วโดยแพ้เรอัลมาดริดในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเสียแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้กับแมนเชสเตอร์ได้อย่างหวุดหวิด มาเน่ยอมรับว่ามีความสุขมากเมื่อรู้ว่าเสือใต้สนใจเขาโดยมั่นใจว่าเขาจะสามารถคว้าแชมป์ได้หลายรายการในซีซั่นหน้าที่บ้านหลังใหม่ของเขาและจะเพิ่มถ้วยแชมป์มากมายในตู้เก็บถ้วยรางวัลอีกด้วย ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมน่ะเหรอวันนี้มันก็เป็นการคว้าแชมป์ทุกรายการที่เป็นไปได้กับ FC ไบเยิร์นมิวนิกมาเน่กล่าวผ่านไบเยิร์นทีวีเมื่อผมได้ยินเกี่ยวกับความสนใจของไบเยิร์นแน่นอนว่าผมมีความสุขมากผมรู้ว่าผมสามารถเข้ามาและผลักดันตัวเองให้บรรลุสิ่งที่พิเศษที่สุดกับสโมสรแห่งนี้นั่นหมายถึงการคว้าแชมป์ทุกรายการที่เป็นไปได้ในศึกบุนเดสลีกาและแน่นอนว่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นความฝันของผู้เล่นทุกคนในโลกใบนี้เรามีทีมที่ยอดเยี่ยมและมีผู้เล่นที่มีความสามารถสูงผมคิดว่าเราสามารถทำร่วมกันได้ตลอดระยะเวลา 6 ปีในถิ่นแอนฟิลด์มาเน่ทำไป 120 ประตูจาก 269 นัดช่วยหงแดงคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FA คัพ ลีกคัพ พรีเมียร์ลีก และฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะครับ มาเน่เบียดซาร่าขึ้นแท่นแข้งแอฟริกันรับค่าเหนื่อยสูงที่สุด ซาดิโอมาเน่กลายเป็นนักเตะแอฟริกันที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดแซงหน้าโมฮาเหม็ดซาลาห์อดีตเพื่อนร่วมทีมที่ลิเวอร์พูลสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ย้ายไปเล่นกับไบเยิร์นมิวนิกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาตามการรายงานจากเดอะมิเรอร์โดยยิงในวัย 30 ปีนะครับตัดสินใจแยกทางกับทีมหงส์แดงหลังจากที่ร่วมงานกันมาเป็นระยะเวลา 6 ปีเต็ม ช่วยพาทีมกวาดแชมป์ต่างๆมากมายโดยเจ้าตัวกลายเป็นสมาชิกใหม่ของทีมเสือใต้เป็นที่รู้แล้วและมีค่าตัวประมาณ 30 ล้านปอนด์มาเน่ได้รับสัญญา 3 ปีพร้อมกับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นจากเดิม เป็น 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งเป็นจำนวนกว่า 2 เท่าจากของเดิมที่เคยรับกับลิเวอร์พูลและนั่นทำให้เขากลายเป็นนักเตะจากกาลทวีปและทวีปแอฟริกาที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดซึ่งแซงหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์อดีตเพื่อนร่วมทีมเรียบร้อยแล้วโดยกองหน้าทีมชาติอียิปต์นะครับซาลาห์นั่นได้รับเงินจำนวน 220,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในการค้าแข่งในถิ่นแอนฟิลด์ในขณะที่เจ้าตัวกำลังมีข่าวว่าต้องการเงินเพิ่มเป็น 400,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในสัญญาฉบับใหม่ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้ ในขณะที่นักเตะแอฟริกาที่ได้รับค่าเหนื่อยรองลงมามี 2 รายได้แก่รยัสมาเลสปีกของแมนเชสเตอร์และโทมัสปาเต้มิดฟิลด์จากอาร์เซนอลที่รับอยู่ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่ากัน ส่วนอันดับที่ 4 ก็คืออังเดรอายิวดาวเตะจากอัลซาสที่รับอยู่ 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และอันดับที่ 5 ได้แก่อาชรัฟฮาคิมีฟูลแบ็กของปารีสแซงต์แชร์แมงที่ได้รับเงินจำนวน 176,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ